สิบเก้าสิงอ่าสิบเก้าตุลานะครับสวัสดีครับ นะครับค่ำคืนวันเสาร์ครับ อืม นะครับวันนี้ก็มีคดี นะครับนะคดีดิไอคอนนะครับยังดังอยู่นะครับ กรณีแชร์ลูกโซ่พันล้านฉ้อโกงประชาชนนะ ตอนนี้ก็ลามปามไปถึง นะครับวนะครับเจ้าคุณววชิระเมธีนะครับล่าสุดเมื่อกี้ดูข่าวปรากฏว่า นะครับไร่เชิญตะวันของววชิระเมธีมีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนโดยการปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างเกินจากที่ได้ขออนุญาตไว้ นะครับ นะก็อาจจะโดนคดีบุกรุกป่าสงวนถ้าโดนบุกรุกป่าสงวนนี่ติดคุกนะ นะครับติดคุกนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะ ติดคุกนะครับถ้าถ้าบุกรุกป่าสงวนนะตามข่าวเนี่ยสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยแต่ดูรายงานข่าวแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับว่ามีการไปก่อสร้างก่อสร้างเกินกว่าที่ได้มีการขออนุญาต นะครับนะ ก็หลายคนเขาบอกว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อนครับ ตอนนี้คนกำลังจะเล่นงานววชิระเมธีกันอยู่ กรณีเกี่ยวเอี่ยวกับบริษัทดิไอคอน ไปเทศแล้วก็อวยบริษัทนะนะครับมีการชักชวนการลงทุน ข้อความชัดเจนครับนะขอบคุณมากครับที่อวยพรวันเกิดนะฮะ ครับก็อวยกันเต็มที่เลยครับ แทนที่จะอวยธรรมะก็ไปอวยดิไอคอน นะครับแล้วก็มีข้อความชักชวนการลงทุน นะครับถึงแม้จะมีพวกสาวกอะไรต่างๆออกมาต่อต้านผมนะครับผมก็ไม่ซีเรียสนะครับก็ว่ากันตามพยานหลักฐานเพราะข้อความมันชัดชวนลงทุน ให้เร่งรีบตัดสินใจพรุ่งนี้รวยต้องดิไอคอนใครไม่ลงทุนก็เป็นพวกดักดานนะครับแล้วก็เป็นกระดานให้เขาเหยียบ นะครับข้อความมันชัดเจนเราก็ต้องไปกล่าวโทษ นะเพื่อให้พนักงานสอบสวนเข้าไปตรวจสอบสินะพอจะดำเนินคดีอะไรได้ไหม นะครับส่วนในพวกสาวกของ นะ อาจารย์วอเนี่ยนะ จะมาเล่นงานอะไรผมเนี่ยผมไม่เคยกลัวเลย ผมมองว่าไร้ราคาไร้ค่าไม่ได้ให้ความสำคัญหน้าที่ก็คือต้องเอาคนทุกคน ที่ทำผิดกฎหมายเข้าคุกเข้าตารางนะครับเอาเข้าคุกเข้าตารางให้หมด เป็นภารกิจของพี่เด นะนะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็จัดกันเต็มที่นะสาวก นะ อาจารย์วอ จะมาทำอะไรนี่พี่เดไม่ได้ให้ราคา นะครับอยากพูดอยากอะไรต่างก็เต็มที่ไปเราก็ดำเนินคดีไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับดูมีเวลาก็อาจจะ มอบหน้าให้ลูกน้อง นะไปตรวจสอบที่สำนักงานปปงก็ให้ตรวจสอบเพื่อทำการอายัดทรัพย์สินของพระรูปนี้ต่อไป นะครับเราจะไม่ปล่อยให้ทุกคน นะลอยนวลถ้าเกิดทำผิดกฎหมายไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าคุณเจ้าคณะ เจ้าอาวาสนะครับทุกคนนะครับที่อยู่ภายใต้กฎหมายต้องมีนะมีจีวงจีวรนะครับใหญ่กว่าเจ้าคุณวอแยะไม่แยะ ธรรมชโยผมก็เคยฟ้องร้องมาแล้วไปดูสิครับสมัยสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะครับหมื่นกว่าล้าน พี่เดเป็นทนายฝ่ายผู้เสียหายก็ฟ้องธรรมชโยฟ้องวัดพระธรรมกายผมเคยทำมาหมดแล้ว นะเป็นทนายความหัวหน้าคณะผู้ทำแผน ฟื้นฟูกิจการสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ลงไปศึกษาโปรไฟล์พี่เด นะครับนะเพราะฉะนั้น ไม่ไม่ว่าใครฉะนั้นถ้าทำผิดกฎหมาย ก็ต้องถูกลงโทษพี่น้องว่าว่ายังไง ส่วนใครจะบอกว่าเข้าข้อกฎหมายไม่เข้ากฎหมายก็เรื่องของคุณไม่เกี่ยวอะไรก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เดพี่เดก็มีหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายใครไม่กล้ายุ่งกับ นะพระอาจารย์วอก็เรื่องของคุณใครจะเชียร์ก็เรื่องของคุณไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูกูก็ซัดเต็มข้อ นะครับนะนะครับคัดเต็มข้อเลย นะจะมาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆไปแจ้งความเกินข้อเท็จจริง นะครับวันนี้ก็มีมีคนเนี่ยไปไปไปอ่าให้สัมภาษณ์สื่อบอกโอ้ยทนายดังไปแจ้งความ พระวอเกินจริง เกินข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะครับก็ขออนุญาตบอกไปยังพวกมึงเหล่านั้นว่าการแจ้งความนะอย่าลืมนะคุณจบกฎหมายจบเนติบัณฑิต ทุกอย่างก็ต้องแจ้งไปตามข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐาน นะเออไม่ต้องมาข่มขู่กูหรอกว่าเดี๋ยวจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จกูรู้นะ นะ นะกูไม่ใช่ควายนะครับเพราะฉะนั้นการที่กูมอบหมายทนายกุ้งไปแจ้งความนะครับกูก็แจ้งตามพยานหลักฐาน นะไอ้พวกที่บอกว่ากูจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จมึงช่วยไปแจ้งกูหน่อยเนี่ย ไปแจ้งจับกูหน่อยอย่ามัวแต่เห่าอยู่ทางโซเชียลอะไรต่างกูไม่ได้ให้ราคาเลยพวกมึงอะ หน้าที่กูก็ดูแล้วเนี่ยอะไรไม่ถูกต้อง นะกูก็แจ้งความดำเนินคดีไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้าดูแล้ว อาจจะมอบหมายให้ลูกน้องไป ทำหนังสือถึงปปงว่ามันควรที่จะต้องอายัดเงินหนึ่งล้านบาทหรือเปล่าก็ต้องทำกูจะไปกลัวทำไมล่ะ นะครับกูนับถือศาสนาพุทธ พระรูปไหนดูไม่เข้าท่าเข้าทางอะไรไม่ใช่กิจของสงฆ์นะไปทำผมไม่ให้ราคาหรอกผมอะนะเออเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธไม่อยากให้ศาสนาพุทธมัวหมองไม่อยากได้พระระดับเจ้าคุณ นะครับ นะไปอวยบริษัทซึ่งต่อมาก็กลายเป็นบริษัทฉ้อโกงประชาชนเนี่ย ผมไม่ชอบพระแบบนี้ นะผมมองว่ามันเหมือนก็ไม่ใช่พระ นะพระก็ควรจะพูดถึงเรื่องธรรมะวันนี้ผมก็นิมนต์พระมาที่สำนักงานเนื่องในการวันคล้ายวันเกิด ผมเห็นหลวงพี่ก็เห็นก็เทศก็ไม่เห็นเหมือนกับบรรดาคนเหล่านี้เลยเขาก็พูดถึงเรื่องธรรมะ นะเรื่องลดละเลิกกิเลสเรื่องขันติเรื่องความอดทน ใครจะว่าจะกล่าวเราเราก็ต้องมีความอดทนอย่าไปตอบโต้ นะครับถ้าเรายิ่งเป็นพระด้วยก็ไม่ควรตอบโต้แล้วก็ พระไม่ควรสอนให้คนเกิดความโลภเกิดกิเลสอยากรวยอยากอะไรต่างๆนะครับศาสนาพุทธไม่มีสอน วันนี้หลวงพี่ก็ นะครับก็ทำการเทศให้ผมวันนี้นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะพระระดับเจ้าคุณ เอฟ ซี หกเจ็ดล้าน ถ้ามีพยานหลักฐานผมแจ้งความจับหมดเนี่ยผมไม่กลัว ลูกศิษย์คนไหนเสนอหน้ามาเลย นะคนอย่างพี่เดไม่เคยกลัวคนพวกนี้ นะไม่เคยกลัวนะคนรักพี่เดแม่ก็เยอะ คนรักหนุ่มกรรชัยก็เยอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ซัดเต็มข้อ นะครับซัดเต็มข้อบอกเลยนะครับไม่สนใจและเนี่ยตอนนี้มีข่าวมาเนี่ยนะครับทางกรมป่าไม้ก็ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยเอ้ยนะรู้สึกว่าจะมีเรื่องบุกรุกนะครับเรื่องบุกรุกอะไรครับบุกรุกป่าสงวนครับ นะครับโอ้นะ บุกรุกป่าสงวนจุกรู นะครับนะคดีบุกรุกป่าสงวนนี่ส่วนใหญ่ก็ติดคุกครับป่าไม้ลุยสอบไล่เชิญตะวันลุกป่า รายงานข่าวจากข่าวสด นะครับนี่พี่เดก็ตรงไปตรงมานะครับนะรายงานข่าวจากข่าวสดนะฮะ นะฮะก็ดูแล้วมันเป็นไงถ้าทำผิดจริงก็ติดคุกอ่ะบุกรุกป่านะเรื่องใหญ่นะ ถึงก็บอกต้องสี่สิบเจ็ดไร่ ติดคุก นะครับเข้ามานะครับ ใครชอบสไตล์พี่เดนะครับไม่สนใจครับ นะเป็นพระเป็นเจ้าอะไรต่างๆติดคุกได้นะครับถ้าทำผิดกฎหมาย นะผมเคยฟ้องธรรมชโยมาแล้วและที่ผ่านมาก็พระใหญ่ๆโตๆกรณีเงินทอนวัดก็ติดคุกครับ นะครับนะ นะพระยิ่งต้องมีศีลมีธรรมมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปนะครับนะดังนั้น พระรูปไหนนะครับทำผิดกฎหมายก็พี่เดก็แจ้งความจับ นะนะครับเต็มที่ นะครับไม่สนใจแล้วครับจะใส่ผ้าเหลืองจะเดทส้ม นะใส่จีวงจีวรแจ้งจับหมด นะเพราะว่าผมอยากให้หยุดยั้งพฤติกรรมเป็นพระเป็นเจ้าระดับเจ้าคงเจ้าคุณนะครับ นะนะครับเวลาจะรับเชิญไปกินข้าวไปฉันข้าวไป พูดอะไรต่างๆก็ต้องให้นึกถึงพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าโอ้โหกูนี่ใหญ่เป็นพระระดับผู้ใหญ่ นะอืมนะจะไปไหนมาไหนอยากพูดอะไรก็พูดนะครับอยากทำอะไรก็ทำไม่ใช่ครับ นะครับ นะไม่ใช่อยากพูดอะไรก็อยากอยากอยากพูดไปเลยนะอยากทำอะไรก็ทำนะผมไม่สนใจหรอกไม่ว่าจะเป็นพระเป็นอะไรต่างๆนะ นะซัดเต็มข้อแจ้งความเพิ่มมีอะไรแจ้งได้อีกแจ้งอีก นะแล้วไม่สนใจพวกสาวกพระรูปนี้ด้วย นะครับนะนะพฤติกรรมนี่มันไม่เหมาะสมอะไปอยู่ดีๆไปเชิญลงทุนพูดชัดเลยเชิญลงทุน และต้องรีบตัดสินใจด้วยใครไม่ตัดสินใจด่าดักดานอีกโอ้ยนี่มันพระหรือแพะ นะครับนะ ไม่สนใจเลยไปด่าหนุ่มกรรชัยเป็นฆาตกรต่อเนื่องเงี้ยเป็นศาลเตี้ย นะปากดีเหลือเกินนะครับนะจัดเต็มที่นะ ไม่สนใจนะครับ จับพระเข้าคุกนี่ได้บุญนะขึ้นสวรรค์นะ เพราะว่าพระองค์ไหนเนี่ยทำอะไรต่างๆที่ขัดต่อคำสอนพระเจ้าเนี่ยถ้าผมจับติดคุกได้ถอดจีวรได้นะโอ้โหผมเนี่ยภาคภูมิใจเลย นะเออเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยัง บรรดาสาวก ลูกศิษย์ลูกหาของววชิระเมธีนะกูบอกเลยว่ากูไม่กลัวพวกมึงดูปากนะกูไม่กลัวพวกมึงและไอ้พวกออกทีวีก็อย่างเหมือนกันนะ นะมาแซะกูโอ้เดี๋ยวเดชาจะติดคุกหิวแสงนะกูไม่สนใจมึงเป็นไรมึงคิดว่ากูแจ้งความเท็จมึงไปแจ้งความจับกูดิไม่ใช่นั่งเห่าอยู่บนจอทีวี นะครับนะกูไม่สนใจหรอก กูซัดเต็มที่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นด้วยไหมล่ะ เนี่ย เอฟ ซี ก็บอกจัดแม่งให้เต็มที่เลยทำผิดก็จับสึกไปเลยโอ้โหจุกรู เอฟ ซี พี่เดแม่งต้องอย่างนั้นเลย นะครับนะเออนะเข้าใจนะ บอสใหญ่ดิไอคอนเมื่อไหร่จะเปิดได้ข่าวตำรวจเขาดูอยู่นะเห็นตอนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาบอกอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง นะครับอยู่ในเงามืดนะครับแล้วก็มีบางคนนะอ้างตัวเป็นเมียนะครับ แล้วก็อ้างว่าตัวเองไม่เคยติดต่อกับบอสพอนะครับปรากฏ ข้อมูลตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวัง แหกตาตำรวจแหกตาปปงยากนะ คดีนี้นะครับโอกาสรอดยากครับเห็นได้ข่าวแต่งตั้งทนายสามสี่สิบสิบทีมประชุมกันทุกวันมั้ง นะครับมันประชุมมาทุกวันนะแต่คดีนี้ไงผมมองติดคุกยาวเพราะติดคุกแม่งก็เจ๊งแล้วบริษัท โอกาสได้รับการประกันตัวก็ยากพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระจกกดอะไรต่างๆนะซัดเต็มข้อครับ นะนะครับจัดเต็มที่ นะนะครับใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์พี่เดพี่ไม่สนใจหรอกเพราะพี่เดแม่งตรงไปตรงมาซัดเต็มเหนียว นะไอ้พวกลูกศิษย์ลูกหาอะไรต่างๆเอามากูไม่สนใจกูซัดเต็มข้อ นะครับมีอะไรร้องเรียนได้ฟ้องอะไรพระได้จับได้กูจัดเต็มที่เลย นะ นะครับผมเนี่ยนับถือศาสนาพุทธแต่ไม่ชอบพระ ที่มารับจ้างเป็นพรีเซนเตอร์รับจ้างมาเชียร์บริษัทไอคอนอะไรเงี้ยไม่ชอบไม่ชอบ นะครับไม่ชอบนะฮะ หนุ่มกรรชัยกลัวจุกตุ๊กแกจริงไหมกลัวครับโดยเฉพาะตุ๊กแกของพระนี่มันใหญ่กลัว นะ นะครับนะลุยนะครับนะพี่เดชาเนี่ยเขาบอกนะจัดให้เต็มที่ครับ บอสติดนานไม่ยาวครับเป็นปี ไม่มีโอกาสได้รับการประกันตัวหรอก นะครับเชื่อผมเนี่ยยาวครับ นะยาวครับเพราะอะไรพฤติการร้ายแรงผู้เสียหายจำนวนมาก ปล่อยไปก็หลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะครับเพราะฉะนั้นลำบาก นะเชื่อพี่เดแล้วกูเคยเป็นทนายคดีแชร์ลูกโซ่มาก่อนคดีแบบนี้ติดคุกหมด นะครับเพราะพฤติกรรมหลักฐานมันชัดเงินชัดเส้นเงินเส้นทองยิ่งสมัยนี้มันมีเส้นเงินเส้นทองยิ่งชัดเลยตรวจสอบง่าย นะมีเอ่อมี YouTube มี TikTok อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไม่รอดครับจะมาโกหกตอแหลไปจ้างเทวดามาเป็นที่ปรึกษาก็ไม่รอดครับ นะนะครับเสียเงินค่าจ้างเปล่ายาก นะข้อมูลหลักฐานมันชัดจะมาบอกอะไรทั้งเราไม่ใช่เอ่อบอสอืมเราไม่ใช่ผู้บริหาร เราไม่รู้เรื่องอะไรต่างมันมีเส้นเงิน เรามีก็มีไฟล์เสียงมีแชท มีวิดีโอมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นรอดยากก็ติดคุกกันยาว นะครับนะติดคุกจะได้รู้ว่าเออเงินทองที่เราคดโกงมาเนี่ย ตอนนี้เราได้รับผลกรรมแล้วเพราะชาวบ้านก็ลำบากจากที่เราไปคดไปโกงเข้ามานะครับอืมนะเพราะฉะนั้น นะครับเทวดาจะโดนไหมเทวดาที่ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองรับสวยรับอะไรจนทำให้ไม่มีการดำเนินคดีทั้งที่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกหนึ่ง นะ หกปีแล้วเนี่ยก็ไม่ดำเนินการมีการยัดเงินยัดทองอะไรหรือเปล่ามีการตบทรงตบทรัพย์เขาก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ใครมีหลักฐานก็ส่งมาให้พี่เดจะได้ดำเนินคดีประจานผ่านสื่อ จะสาวถึงเทวดาไหมน่าจะนะ นะน่าจะนะครับ เออนะครับอืมเมียบอสกันหนีไปต่างประเทศหรือยังยังนะครับยังไม่มีหลักฐานเขาตรวจสอบแล้วยังไม่รู้ว่าไปต่างประเทศหรือยังคราวนี้การหนีไปต่างประเทศมันมีหลายอย่าง หนึ่ง นะครับนะผ่านทางสถานอ่าเขาเรียกอะไรผ่านทางสนามบิน นะครับนี่อันนี้ยังไม่มีนะครับหรือออกทางช่องทางธรรมชาติ ถ้าช่องทางธรรมชาติมันก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับอืมอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับเพราะฉะนั้นมันเราก็ไม่รู้ว่ามันหนีหรือยัง แต่ที่ข่าวมาเนี่ยพวกแม่ทีมเนี่ยหลบหนีหมดแล้ว บ้านช่องไม่อยู่แล้วครับผวาคุก ผวาโดนอายัดทรัพย์นักกฎหมายทนายความบางคนก็ไปแนะนำนะให้โอนทรัพย์สินหนีไอ้พวกนี้เขายิ่งกว่าโจร นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคนจบกฎหมายอย่าไปเป็นที่ปรึกษาโจร ในการทำอะไรที่ผิดกฎหมายเป็นทนายว่าความสู้คดีไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรนะครับอืมอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบอืม นะครับเอ่อพี่เดจัดให้หนักครับ นะนะครับ เอ่อ พี่เดครับรายการทีวี รายการดังๆมีส่วนไหมครับเพราะเชิญพวกแม่ทีมมาบ่อยแล้วก็อวยซะจนเต็มที่เลยก็เดี๋ยวรอพยานหลักฐาน ถ้ามีพยานหลักฐานชัดก็ไปไงเดี๋ยวพี่เดแจ้งความเอง แล้วพี่เดไม่กลัวหรอกโอ้โหนะใครจะมาแจ้งความกลับไปเลยเนี่ยไม่กลัวเลย นะไอ้พวกหมาเห่าทางทีวีอะไรต่างๆนี่ไม่กลัวหรอก โอ้ยเดี๋ยวพี่เดก็โดนแจ้งความกลับทนายกุ้งติดคุกอะไร ถ้ากูกลัวแล้วกูคงไม่ไปแจ้งจับพระหรอกกูก็ต้องของแท้ ของแท้ นะ พระเพื่ออะไรไม่สนใจแล้ว อ่า อืม จุกรูนะครับอืมมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับความคืบหน้านะ เดี๋ยวพี่เดก็ดูนิดหนึ่ง เออ อืม โอ้ โอ้ ง่วงเลยเว้ย อืม นะครับนะครับนี่อะไรดาวแปดแฉกบอกเจ้าคุณวองานใหญ่งานงานใหญ่เข้าอีกกรมป่าไม้ลุดสอบไล่เชิญตะวันบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติตีเหล็ก ต้องตีตอนร้อนครับตอนนี้ครับนะถ้าปกติไม่รู้จะเล่นงานเจ้าคุณได้ไหมพอช่วงนี้มีไปเกี่ยวโยงกับดิไอคอนเนี่ย มันยิ่งทำให้การตรวจสอบเป็นไงง่ายขึ้น ปกติเส้นใหญ่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ นะครับเจ้าคุณวอเนี่ยเห็นก็บอกเส้นใหญ่นะเส้นใหญ่เงินเยอะลูกศิษย์ลูกหาเยอะ นะครับอืมดีนะไอ้พวกเส้นใหญ่เนี่ยผมชอบ นะครับนะชอบเลยนะฮะเส้นใหญ่นี่มันดีดีกว่าเส้นเล็กนะ นะปกติเวลากินก๋วยเตี๋ยวผมก็สั่งเส้นใหญ่นะ นะครับสั่งเส้นใหญ่ด้วยเส้นเล็กด้วยเกาเหลาบ้างบางครั้ง โจกรูพี่เดจัดให้เต็มที่ครับ นะครับเนี่ยนะครับเส้นก๋วยจั๊บ นะครับอ่า นะจุกรูพี่เดของขาด นะครับสวัสดีครับเส้นใหญ่นะครับอืมนะ ถ้าบุกลุกป่าในงานนี้เห็นได้ข่าวว่าสี่สิบเจ็ดไร่ง่ายนะ งานนี้ก็ติดคุกอะนะครับพระติดคุกเยอะแยะไป นะพระใหญ่ๆโตๆธรรมกายใหญ่กว่าเยอะยังอยู่ไม่ได้เลย พระอะไรอะโตเยอะแยะที่มีปัญหาน่ะ ใครจะมั่งวะอืม นะเดี๋ยวดูนะอืมเยอะแยะ นะครับอืม โอ้ง่วงเลยกู โอ้ยพระเจ้าง่วงเลยทุกคน อืม พระในอดีตพระยันตะเอ๊ะจำได้ไหม เออ พระยันตะ เห็นนะเนี่ยเดี๋ยวดูพระใหญ่ๆดังๆเนี่ยนักเทศอะไรเนี่ยสุดท้ายแม่งอะไร นะก็ต้องมีปัญหาหนีเหนือหมดนะอืมนะครับ เนี่ยโดนศึกเสพเมถุนเนี่ยเห็นนะ อืมนายวินัยละอองศรีนะครับเนี่ยเยอะแยะนะเนี่ยพระเพื่ออะไรต่างนักเทศเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับอืมเพราะฉะนั้นก็ ซัดกันเต็มเหนียวนะครับสบายๆนะครับเรื่องนี้คดีความก็มีความคืบหน้าไปใครเป็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความที่โรงพักใกล้บ้าน นะหรือแจ้งความออนไลน์ต่างๆเห็นวันนี้ตำรวจก็บอกคนแจ้งเป็นหลักพันหลักอะไรแล้ว นะก็สองพันแล้วมั้งความเสียหายจะพันล้านแล้ว นะครับนะแรกๆก็หลักร้อยล้านตอนนี้เป็นไงพันล้าน นะครับนะก็ไปแจ้งกันเยอะๆครับ เอาให้หนักครับ นะครับนะจะได้เอามันเข้าคุกเข้าตารางนานๆนะครับตอนนี้ก็โดนฉ้อโกงประชาชนไปเดี๋ยวก็จะโดนอย่างอื่นแชร์ลูกโซ่ฟอกเงินอะไรต่างๆก็ซัดเข้าไป นะนะครับจะได้เยอะๆหน่อย นะครับเออนะฮะ เข้าใจนะอืมให้มันหนักๆไว้อืม โอ้ โอ้ ง่วงเลยอืม ดื่มหรือยังครับยังครับ อ่าพี่เดดื่มสักหน่อยแม่ตั๊กจะติดนานไหมแม่ตั๊กนั่นก็เขาสู้คดีอยู่นะ อันนั้นก็หลอกผู้เสียหายหนึ่งคนก็ห้าปีห้าปี นะครับหลอกไปกี่คนนะก็แล้วแต่ คนละห้าปีห้าปีแม่ก็ติดคุกกันหัวโตอะ กาแฟนะครับตอนเย็นครับ พระจะรอดไหมส่วนตัวผมว่าไม่น่ารอดนะ นะครับไม่น่ารอดนะครับ นะ นะครับเดี๋ยวนี้พระต่างๆพอมีตำแหน่งมีอะไรต่างๆนิมนต์ทีก็ต้องเสียเงิน นะครับเหมือนเราจ้างดารานักร้องไปเอ่อไปร้องเพลงอ่ะ นะจ้างพระดังๆไปไปสวดไปกินข้าวไปฉันข้าวก็เขาก็มีเลทค่าตัวห้าหมื่นแสนหนึ่งอะไรต่างเดี๋ยวนี้พระก็เหมือนกันอะไรศิลปิน ศิลปินเดียว ศิลปินเดียวแบบนี้ไปเยอะแยะ บ้านเมืองเรานะครับพระ ดังๆเนี่ยเราไม่ต้องเข้านะครับไปวัดที่เขาไม่ดังดีกว่า นะ อืมจุกรู เมียหลังถึงไหนแล้วเงียบยังเงียบอยู่นะฮะ นะครับเอ่อนะครับ นะครับจุกรูจุกรู เมียกันหนีไปต่างประเทศหรือยังยังครับนะครับยังนะ ใส่ของแพงๆพระนะอืมนะครับใช้ชีวิตหรูหราเล่นหิมะ นะครับอืมนะครับ นะครับ เอาเงินไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าพระนะครับเราก็ไม่รู้นะเห็นเล่นหิมงหิมะอยู่นะ นะครับนะก็ต้องดูกันต่อไปเสียภาษีหรือเปล่า นะครับอืมหลวงเจ๊ชอบจับมือหรือเปล่าเนนคำก็พระดังเห็นนะพระดังก็ไม่ใช่พระดีจริงไหมครับพี่น้องครับ นะพระดังก็ไม่ใช่พระดีจริงไหมครับพี่น้อง นะ เอ่อนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับอืมอืม เดี๋ยวพี่เดย์กำลังดูนะ เอ่อมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ เอ่อนะครับ อืมพระบางรูปก็ชอบเล่นถั่วดำโยมอ๋อ โทษคุณมินจะน้อยกว่าคุณแซมไหมเท่ากันครับร่วมกันฉ้อโกงประชาชนก็ หลอกหนึ่งคนก็ห้าปีหลอกหนึ่งครั้งก็ห้าปีครับ นะครับอืม อาจารย์พระโชนั่งสมาธิภาวนาจิต ท่ามกลาง ท่ามกลางหิมะเห็นอย่างเห็นแล้วนั่ง สมาธิบนหิมะ มันเป็นไปได้ไหมไม่ใช่หรอกมันคือการสร้างภาพ นะครับพระอะไรจะไปนั่งหลับตาอยู่บนหิมะอืม นะครับอืม มีอะไรบ้างครับช่วงนี้ครับนี่ครับ อธิบดีกรมป่าไม้สั่งสอบอาณาจักรศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันของววชิระเมธีพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบไร่ เผยมูลนิธิขออนุญาตหนึ่งร้อยสิบสามไร่สำนักพุทธขอสามสิบไร่รวมเป็นพื้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามไร่ ยังไม่ฟันธงว่าบุกรุกป่าสงวนหรือไม่แต่จะลงตรวจสอบยี่สิบเอ็ดตุลานี้หากพบใช้พื้นที่เกินอนุญาตจริงจะดำเนินคดีตามกฎหมายฐานบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติก็ติดคุกสิวะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับติดคุกครับพี่น้องครับ นะครับเราก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับสู่เรือนจำ นะครับนะ นะครับยินดีต้อนรับสู่เรือนจำนะ ถ้าเป็นพระแล้วทำผิดกฎหมาย นะครับบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติก็ติดคุกครับ เห็นได้ข่าวว่าเขาบอกพระวอนี่รวยมากมีเงินมีทองเยอะ นะครับอืมอ่า วิโรจน์สสพรรค ประชาชนซัดกกตรับลูกสอบเพื่อไทยทักษิณเป็นรัฐประหารเงียบ เคลิ้มตามบัตรสนเท่ สร้างชนะปักหลังขอตั้งชื่อใหม่ให้เป็นระบอบเทวดาธิปไตยลั่นเทวดาไม่ได้มีแค่แชร์ลูกโซ่แต่เทวดาทางการเมืองก็มีถามองค์กรอิสระรับใช้ใครที่อยู่หลังม่าน นะครับก็ดูแนวโน้มแล้วนะครับพรรคเพื่อไทยนี่ก็มีโอกาสโดนยุบนะ นะครับเพราะอะไรครับเพราะกรณีคุณทักษิณ นะทำตัวครอบงำ พรรคเพื่อไทยเพราะนั้นโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะโดนยุบนั้นมีสูง นะครับอย่าไปมองว่าไร้กังวล อะไรต่างๆไม่จริงนะฮะแหล่งข่าวกกตที่ผมได้รับมาเนี่ยมีโอกาสโดนยุบพรรคสูง นะครับเพราะว่าคุณทักษิณไปครอบงำ นะครับนี่นะครับมีโอกาสสูงมากนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะผมบอกเลยว่าอาจจะไปได้ไม่นานพรรคเพื่อไทยนายกก็จะจบชีวิตกัน นะครับก็ต้องหานายกคนใหม่ นะครับการเมืองเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เรื่องจริงครับ ที่พรรคเพื่อไทยบอกไม่กังวลชี้แจงได้ไม่จริงครับ นะเหนื่อยครับงานนี้ นะครับเรื่องการครอบงำพรรคเพื่อไทยของทักษิณเนี่ยแม่งค่อนข้างจะชัด ทั้งข่าวทั้งหลักฐานทั้งอะไรต่างๆค่อนข้างชัด นะครับอืมนะครับค่อนข้างชัดนะ นะนายกคนใหม่ใครดียังไม่รู้เหมือนกัน นะครับอืมแม่ทีมคนที่มีชื่อบุญบุญบุญมีที่ทำให้คนจุดๆเสียชีวิตไม่เห็นเรียกเลยอ๋อเหรอมีนะครับเอารายละเอียดส่งมาครับ ส่งให้ผมนะเดี๋ยวจัดการให้นะ นะครับจุกรูนะ ยังไม่มีชื่อเอ่อเมียบอสกันหนีไปต่างประเทศก็มีแต่ข่าวลือนะครับ ไม่พบประวัตินะครับไม่พบประวัติพลอยอัยดาภรรยาบอสกันเดินทางออกนอกประเทศหลังลือสะพัดหอบเงินหนีไปต่างประเทศแล้ว นะครับตอนนี้ก็ตำรวจตมทหารสั่งตรวจตามด่านครับ แต่ผมว่ามันไม่ออกตามด่านแล้วพวกนี้มันน่าจะนั่งเรือหนีไปเหมือนเสียแป้งจำได้ไหม นะครับต้องระมัดระวังเพราะเงินมันเยอะ มันเรามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย เราถือเงินไปใครๆก็เปิดด่านให้เราหมดอ่ะจริงไหม นะเพราะเงินมันทำได้ทุกอย่าง พี่น้องประชาชนว่ายังไง นะคิดเหมือนผมไหมล่ะเงินทำได้ทุกอย่าง นะครับ นะครับมีอะไรครับเนี่ย เออนะครับสี่หนุ่มชวนกันไปตกกุ้งริมแม่น้ำบางปะกง นะครับที่แปดริ้วนะครับก่อนฝนตกหนักทำให้รถติดลม สุดท้ายต้องรอคนมาช่วยครับเนี่ยครับ โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะฝนตกเนี่ยนะ ญี่ปุ่นจับชายขว้างระเบิดห้าหกลูกใส่พรรคเสรีประชาธิปไตยโอ้ญี่ปุ่นทำไมมันแรงกันนะคราวที่แล้วก็ลอบยิงอดีตนายกรัฐมนตรีไปคราวนี้แม่งไปไง นะนะครับทำอะไร โยนระเบิดเพลิงครับ ใส่พรรคเสรีประชาธิปไตยญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ก็แรงนะ เนี่ยทำไปเล่นไปนะ อ่า กระบะชนรถบรรทุกสิบล้อเสียชีวิตสามรายมีเด็กโอ้โหด้วย น่ากลัวนะครับเนี่ยกำแพงแสนนครปฐมเนี่ยนะครับ น่ากลัวนะครับน่ากลัวน่ากลัวนะฮะอืมวันๆนี้มีเรื่องอุบัติเหตุเยอะ ยอดผู้เสียหายคดีดิไอคอนพุ่ง นะเข้าแจ้งความเกือบเกือบ สามพัน รายแล้วตอนนี้ครับ นะครับเกือบ สามพัน รายแล้วครับความเสียหายเก้าร้อยสามสิบสามล้าน นะครับก็นะครับ นครบาลมีคนร้องทุกข์มากที่สุดห้าร้อยสามสิบหก นะครับในต่างจังหวัดอีกนะครับรวมแล้ว สองพันเจ็ดร้อย ราย สองพันเจ็ดร้อย รายนะครับได้เงินคืนแน่นอนพี่น้องครับไม่ต้องห่วงครับเชื่อมั่นตำรวจเชื่อมั่นปปงเชื่อมั่นอัยการนะครับ นะครับนะนะกรุงเทพห้าร้อยกว่าราย นะ